สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ในช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ วันนี้ขบวนของเรานะครับ ก็เริ่มออกแห่แล้วนะครับ วันนี้โอ้จำนวนช้างก็เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับ โอ้นี่คือมุมบนนะครับ มุมสูงนะครับ มุมข้างบนนะครับนี่ครับ โอ้ช้างก็หลายเชือกพอสมควรนะครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นควานเต้ยนะครับนี่ครับควานเลนนะครับ พ่อ FC ครับนี่ครับ
โอ้มาครั้งนี้โชคดีมาก
ครับ
ได้ขึ้นช้าง
ขบวนของเราก็สวยงามมากนะครับ กับการแต่งตัวของช้างเล็กช้างน้อยช้างใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ ข้างหลังไงลุงไม่ไป ลุงไปทำไม เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วขบวนแหกกรองเพลนะครับ แล้วก็คล้องนะครับ แล้วก็แห่เพชรนะครับ วันนี้ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วกับช้างจำนวนเยอะจำนวนมากนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ข้างหน้านี้จะเป็น ช้างซุ้มเขียวนะครับ แล้วก็ช้างเด็กๆนะครับ จะเดินออกหน้านะครับ ส่วนเราช้างใหญ่ช้างโตอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ วันนี้
ภูมิใจ
โอ้ช้างเยอะมากครับข้างหลังนี่
ไม่มีใครมีโอกาสแบบน้องกระเบาแล้ว
โอ้ ช้างเยอะมากช้างเยอะมากครับวันนี้ ช้างตัวเล็กๆจะอยู่ข้างหน้านะครับโอ้ช้างเล็กๆจะอยู่ข้างหน้าตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนะครับ ลุงเลนครับลุงเลน กับทองคำนะครับลุงเลนกับทองคำ
อยู่ข้างหลังครับ
ใคร
เขามัดเชือกไว้
<laughs> โอ้ นี่ครับให้กระบูดูขบวนช้างนะครับ
อ้าวพี่เห็นลุงเหมามาอยู่
มาอยู่มาประท่านหวดพูดเรามาข้างหลังพูด
อ๋อ ลุงเหมาเห็นแต่งตัวมาอยู่นะครับลุงเหมา
ครับดูครับดูครับข้างหลังครับข้างหลัง ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ ช้างที่มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างงาช้างตัว เล็กตัวใหญ่นะครับโอ้มีแต่ช้าง สมกับคำว่าบ้านช้างจริงๆนะครับ ไปมองไปตรงไหนก็มีแต่ช้างนะครับ นี่ครับ
ให้ว่าเพชรขึ้นไหน
แต่ตุ้ยบ่กล้าขึ้นครับ เย้
เอ้ยเดี๋ยวมันงานทั้งปากเขา
พ่อใหญ่ตุ้ยเลยขึ้น พ่อใหญ่ตุ้ยติดไมค์
ฮะ
ติดไม้ครับพ่อใหญ่ตุ้ยติดไม้คือ
พ่อใหญ่ตุ้ยติดไมค์
เป็นโคศกเป็นโคศก ส่วนด้านหน้านะครับนู่นอยู่ไกลนู่นนะครับนู่นจะมีนางรำ โกนขบวนด้วยนะครับโกนขบวนด้วย ไม่ธรรมดางาน คนที่เป็นเจ้าภาพหลักก็น่าจะเป็น สิงเสือนะครับสิงเสือนะครับ และพร้อมครอบครัวนะครับ ที่เป็นประธานใหญ่ในครั้งนี้นะครับ เป็นประธานใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ที่มีการ ถวายกลองเพลถวายของนะครับ แล้วก็แห่ เพชรนะครับ2 กะรัตนะครับ2 กะรัตนะโอ้
ไม่ดอกแสนไปหาแสน
ครับตอนนี้เราก็ เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากแห่ตั้งแต่เมื่อเช้ามาเราก็ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ครับก็มาถึงหน้า โลกของช้างนะครับ ศูนย์คชศึกษานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็น่าจะแห่ไปที่วัดป่าอาเจียงนะครับ วันนี้จะไปถวายกลองเพลนะครับ อยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะครับ มาร่วมบุญด้วยกันนะครับ มาเอาบุญด้วยกันนะครับพ่อพ่อแม่พี่ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ นี่ก็เป็นพ่อเสกนะครับ หลังจากหายตกมันนะครับนี่ครับ นี่มากับคุณยายครับ คุณยายพลอยแก้วนะครับ วันนี
ว่ายัง้ไงคะพ่อเล็ก
โอ้สนุกไหมครับคุณยาย
โอ้ม่วนคัก
โอ้ม่วนคักม่วนคักโอ้คุณยายบอกว่าม่วนคักม่วนคักครับ เนี่ยนะครับพ่อเสกก็หลังจากหายตกมันก็เป็นงานแรกนะครับ ที่รับงานนะครับงานแห่กลองเพลนะครับ งานแห่กลองเพล ส่วนกำลังก็ยังเป็นวุ่นวายหน่อยนะครับกำลังวุ่นวายหน่อย นะครับโอ้ นู่นสุดสายตานะครับนู่นไม่ใช่เป็นอันนี้ไม่ใช่งานในบุญบวชนะครับเป็นงานแห่กลองเพลนะครับ ใหญ่สุสีกับไองานประจำปีเลยนะครับ CEO ครับคน ถือเพชรนะครับนี่
ถือเพชรถือเพชรยาเพชรหาย
ยานเพชรหายเท่าไรครับ2 กะรัตบ่
สองกะรัต
แล้วฟันนี่ใส่เพชรได้ไหมฟันนี่ใส่เพชรได้ไหม
ฮะ บอใส่เหล็ก
โอ้ใส่เหล็กนะครับฟันใส่เหล็กนะครับ นึกว่าใส่เพชรน้ำ ไปเรื่อยครับแห่ไปเรื่อยนะครับตอนนี้ เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่และอลังการสมกับที่เขาว่าหมู่บ้านช้างนะครับทำอะไรก็มีช้างนะครับ ยอมรับมากยอมรับว่าการจัดงานแต่ละครั้ง ของ สองแฝดนะครับ ยิ่งใหญ่และอลังการมากเลยนะครับยอมรับนะครับ โอ้อันนี้ตัวเล็กนี่ไม่อยู่เลยครับตัวเล็กนี่ นี่ครับตัวเล็กนี่
บ้านแล้ว
ตัวเล็กนี่อยากจะดำหน้าเลยครับตัวเล็กนี่ ดูครับดูครับโอ้ดันแล้วดันแล้ว ครับโอ้ นู่นไกลๆนู่นนะครับนู่น นางรำอยู่ข้างหน้านะครับเป็นขบวนที่สวยงามและอลังการนะครับ ด้วยช้างแห่จำนวนมากมายเลยนะครับ เป็นงานบุญใหญ่ บุญถวายกองเพล ทำอะไรก็จะดังโด่งดังนะครับเหมือนกับกลองที่ตีไปดัง ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ครับตอนนี้เราก็ แห่มาถึง ตรงลานแสดงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับนี่
หน้าคุ้มครับแต่ว่า
ครับตรง
มวยหน้าวัด
ที่ลานแสดงในโครงการ ศูนย์โคชศึกษานะครับ ตรงนี้นะครับ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ครับ
ช้างก็ รอแสดงอยู่ตรงนู้นนะครับนู่นครับรอแสดง เราก็แห่ผ่านมาแล้วนะครับแห่ผ่านมาแล้ว
ไม่ได้นะครับ
ขบวนก็เช่นเคยครับยิ่งใหญ่และอลังการเช่นเคย
2 นาที
เห็นไหมครับ
จะบอกคุณวัดก่อน แต่ว่าก็อยู่เหมือนกันแหละ
ส่วนช้างที่อยู่ตรงนี้คือรอแสดงนะครับรอแสดงนะครับ
อยากตามหา
เรียกว่าโครงการโรคของช้างนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่มาหาเรานะครับ ก็ผ่านมาก็จะเจอ จุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้ก่อน จุดนี้ก่อนเขาเรียกจุดชมหอชมดาวนะครับหอชมดาวหรือว่าจุดชมวิวนะครับ ใคร อยากมาเที่ยวนะครับ ก็เชิญได้นะครับ
ร่วมด้วย
อ๋อ
น้องกับทางร่วมด้วย
เป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ
ติดตามบัวบานมาตั้งแต่ จนทุกวันนี้ ขอบคุณครับกล้วยลาย อะไรปอกงาหลุดเหรอ
ใช่ครับปากกา
ปอกงาหลุด
ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้ววัดป่าอาเจียนะครับใกล้ถึงแล้ว หลังจากไอ้แห่ขบวนเสร็จแล้วก็ ลุยต่อนะครับลุยต่อ ที่วัดสมานนะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ เดินทางต่อนะครับหลังจากแห่แล้วนะครับงานเร่งงานด่วนนะครับ ครับนี่ครับดูขบวนด้านหลังนะครับนี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา
ขบวนช้างยาวมากเลยฮะ ดูครับ โอ้โห
สมที่เขาว่างานช้าง
ดูเอาครับ
งานใหญ่งานช้างนะครับ
อันนี้มันสูสีกับงานกฐินเลยนะ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับสูสี
สูสีงานกฐิน
มีแพ้นะครับ
เป็นบุญใหญ่มากพี่น้อง โอ้โห
โอ้
อลังการมากครับ
จากหัวจนนะครับนี่ถึงท้ายแล้วนะครับนี่ฝั่งข้างหลังนะครับ
เราไม่เห็นภาพตรงนี้ ถ้ารู้ว่าช้างเยอะขนาดนี้นี่ ครับ สั่งลงที่นู่นเลย อ๋อน้องเลิศน้องเลิศ น้องเลิศอยู่นี่นะน้องเลิศ
ครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ ให้ภาพบรรยายก่อนนะครับช่วงนี้ครับ ครับของเราจะไปตรงนี้ก่อนนะครับ
ทางลัดเลย
ใช้ทางลัดในทางเบี่ยงรู้ว่าเสี่ยงแต่ต้องเสี่ยงเดินนะครับ
ใช้ทางลัด
รู้ว่าเบี่ยงก็ต้องเสี่ยงเดินนะฮะ ลบนะจ๊ะลบเด้อลาเด้อ เนี่ยครับของเราใช้ทางลัดนะครับนี่ เพราะว่าข้างนอก มันรู้สึกว่าร้อนแล้วนะครับ
นี่ถ้าทำสวนช้างนะ
เหมาะเลย
ถ้าวัดทำสวนช้างนี่เหมาะเลยครับ
ใช่ครับเหมาะมากเหมาะมาก คือเราจะไปรอลงรอขบวนนะครับ โอ้ มันเหมาะมากนะครับเหมาะมาก อันนี้ก็มาถึงเกือบ ถึงวัดแล้วนะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับเกือบถึงวัดแล้วเหลือนิดนึงครับเหลือนิดนึง ขบวนของเราก็จะ ถึงหน้าวัดแล้วนะครับ นี่ให้ดูนางรำครับ นางรำมีแต่สาวๆนะครับสาวๆ เดี๋ยวเราจะพา คุณยายจะรอโปรยทานบ่
ฮะ
คุณยายจะรอโปรยทานบ่
ยายจะรอโปรยทาน
อ๋อลมมาทางไหนลมไปทางไหน
ฮะ
แล้วคุณยายโปรยให้ฝั่งนี้หรือยังคุณยาย
ฮะ
โปรยให้ฝั่งนี้หรือยัง
ยังไม่รู้เลย
ยายรอโปรยทาน อ้าวคุณยาย
อ้าวยังไงก็ ฝากด้วยนะครับในช่องของเรานะครับในช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ ตอนนี้เรามายืนข้างหน้านะครับเพื่อจะรอโปรยทานนะครับเพื่อจะรอโปรยทานนะครับ โอ้ขบวนยิ่งใหญ่และอลังการมากเลยสวยมากครับสวยมาก โอ้นี่ครับขบวนช้างเล็กนะครับนี่ บัวบานครับบัวบาน เอายังไงก็ฝากด้วยครับครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับขอบคุณครับ